ใส่ลงไปนิดนึงได้ไหมนี่
ไม่ได้โอ้เฮ้ย ชุนไอ้ห่านี่ก็
อืม
ใส่ชูรส
โอ้ยมันไม่อร่อยมันต้องใส่เยอะๆอีกนิดนึงพี่แบบนี่จะได้เผ็ดๆอร่อยอร่อย
ไอ้ห่านี่ก็ ไอ้กูว่าเหี้ยล้วนตีล้วนมือน่ะย้ำไอ้เพชรแล้วอีกอะ ใส่ชูรสลงไปนิดนึง ใส่ลงไปแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายอันนี้ ใส่อีก โอ้โห แจ็คพอตแต่เช้าเลย โอ้โหสุดยอด ตำเทาอีกแล้ววันนี้
ตำเทา อันนี้เทา อันนี้เป็นเคี่ยงมัน
ใส่อะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ตำเทาให้มันแหลวก่อน
ในครกนี่มีอะไรบ้างมีแต่เทาเหรอ
มีแต่เทากับเกียร์
ใส่เกียร์ลงไปด้วยเหรอ
ใส่เกียร์นิดหน่อย นิดเดียว
1 เม็ด
3-4 เม็ด ตำเทาแล้วก็แม่ย่าจะใส่นี่ลงไปนี่เครื่องมัน นี่มะเขือแส้
มะเขือแจ้
มะเขือแส้ กับมะแข้งขม
มะเขือขม
อันนี้ก็จะเป็นหอม เตรียมกับหอมแดง เตรียมหอมแดงอันนี้เป็นจะไคร้ แม่ย่าก็จะ ตำศูนย์กัน
ตำลงไปเลย
ตำศูนย์กันไปเลย
แล้วนี้ล่ะ
อันนี้ผักปอมเปอร์
ใส่ที่เมื่อไหร่
ใส่ที่หลัง ตำศูนย์กันไปเลย
ใส่ลงไปนิดนึงได้ไหมนี่
ไม่ได้โอ้เฮ้ย ชุนไอ้ห่านี่ก็
อยากเห็นอะ
เดี๋ยว แม่ย่าก็จะใส่พริกลงไปสักครึ่ง ใส่ชูรส
โอ้ยมันไม่อร่อยมันต้องใส่เยอะๆอีกนิดนึงพี่แบบนี่จะได้เผ็ดๆอร่อยอร่อย
ไอ้ห่านี่ก็ ไอ้กูว่าเหี้ยล้วนตีล้วนมือน่ะย้ำไอ้เพชรแล้วอีกอะ ใส่ชูรสลงไปนิดนึง ใส่ลงไปแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายอันนี้ ใส่อีก
ตาโคกเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย เราไม่ได้กินนะฮะ อร่อยสุดๆแต่เราไม่ได้กิน
เดี๋ยวแม่ย่าก็จะเอามา ตักใส่ชามแล้วก็จะมาสูนอีกที
อ๋อตักใส่ชามไว้ อันนี้คืออะไรแม่
ต้มกะปิ
ต้มกะปิ
เอามาเจียวก่อน มาเจียวใส่น้ำเตียวๆ ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะคาว ก็เอาน้ำปลาร้า เหยาะลงไป
มันไม่เหม็นหรอ
เหยาะลงไป แล้วก็คนให้มันเข้ากันหน่อย
อันนี้ก็เป็นน้ำ ปลาร้าที่ต้มเมื่อกี้เนาะใส่ลงไปเลยกับกะปิ สับโอ้ตึงๆเลย โอ้ทำไมมันเหม็นอย่างเงี้ย
นี่แหละหอม
เหม็นขี้เลยกินอ่ะ โอ้มันไม่มีสีแดงเลยเนาะ แค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
น้ำปรุงไว้หน่อย ตำเตาใส่น้ำปูเนี่ย
โอ้โหดำคือลึ รวมมิตรอยู่นี่หมดเลย ปลาร้ากะปิ น้ำปู ทำไมมันถึงเป็นสีดำไอ้น้ำปูเนี่ย
มันต้มมาเคี่ยวมันก็เป็นสีอีกละ ให้มันเป็นสีแดงมันเป็นแดงอย่าง อีปองสอนเลย ไอ้เงี้ย น้ำปูต้องเป็นสีดำ คนคนโคเล่โคเล่ก่อนได้แล้วเนี่ย
แยกไม่ออกเลยระหว่าง
พร้อมกินแล้วนี่
สีดำน้ำปูกับ สีดำหน้าไม่ยากอันไหนดำกว่ากันนี่ดูกัน โอ้สูสี <laughs> โอ้ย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  เรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอ้ย
ได้
ทำง่ายไหมทุกคน
จบข่าว
รอกินอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตำเทาตำเทาใครรู้จักบ้าง อันนี้ไม่ใช่ไก่นะครับ